บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2567 รัฐบาลตอบชัดยังได้รับสิทธิ์หรือไม่เช็คกลุ่มยื่นอุทธรณ์ได้รับวงเงินย้อนหลังใช้สิทธิ์ทันที บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2567 บัตรคนจนที่มีกระแสข่าวลือรัฐบาลจ่อยกเลิก ล่าสุดนะคะยืนยันแล้วไม่เป็นความจริงกระทรวงการคลังด้วยนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการระบุไว้ว่ายังดำเนินนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือเป็นโครงการที่ดีอยู่แล้วไม่ยกเลิกช่วยเหลือตามเดิมดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2567 ยังได้รับสิทธิ์เช่นเดิมรวมถึงกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ที่ประกาศผลรอบล่าสุดได้รับสิทธิ์รวมเป็นเงินเท่าไหร่รวบรวมรายละเอียดไทม์ไลน์จ่ายเงินมาให้แล้วดังนี้ 1 มกราคม 2567 วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อเดือนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดและไม่สามารถสะสมเงินในเดือนถัดไปได้วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อเดือนประกอบด้วยบขส.รถไฟขสมก.รถไฟฟ้า ด้วยสำหรับกลุ่มยื่นอุทธรณ์ซึ่งกระทรวงการคลังได้เปิดให้คนผ่านอุทธรณ์ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 2566 โดยในรอบเดือนมกราคม 2567 จะมีเงินเข้าย้อนหลัง 9 เดือนทบสิทธิ์เฉพาะวงเงินค่าซื้อสินค้าสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ถึง 26 ธันวาคม 2566 โดยจะได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนถึงธันวาคม 2566 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,700 บาทและเมื่อรวมกับเดือนมกราคม 2567 อีก 300 บาทจะได้รับวงเงินซื้อสินค้ารวม 3,000 บาทวันที่ 18 มกราคม 2567 ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปโดยต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าตามเงื่อนไขดังนี้ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือนจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันครัวเรือนที่มีใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกิน 315 บาทจะได้รับการสนับสนุนค่าไฟฟ้าในวงเงินไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป โดยต้องเป็นผู้ใช้น้ำประปาตามเงื่อนไขดังนี้ กรณีใช้น้ำประปาเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท จะได้รับการสนับสนุนในวงเงิน 100 บาท โดยส่วนเกินต้องชำระเอง กรณีใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าประปาเอง วันที่ 20 มกราคม 2567 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โดยต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคาร ธ.ก.ส. ก่อนจึงจะได้รับสิทธิ์ ซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้ 800 บาท โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่ 10 ของเดือน เงินเพิ่มเติมอีก 200 บาท โอนเงินทุกวันที่ 20 ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ